เจมส์ ภูมิภูชิต หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันหัวใจลูกทุ่ง เปิดซิงกับจอแก้ว ได้ครูดี น้ำเพชรอดีตรองนางสาวไทยเล่นประกบคู่ หลังจากปล่อยซิงเกิลชั้นมาไกลและผู้ชายเฟรนลี่ มาสู่สายตาแฟนเพลงลูกทุ่งสักระยะหนึ่ง ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี ด้วยหน้าตาลูกครึ่งหล่อเหลาเอาการ แต่กลับร้องเพลงลูกทุ่งได้ดี บางกระแสบอกว่าเสียงละไม้คล้ายคลึงกับพี่ก๊อตจักรพันธ์ ก็เลยทำให้ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องสำหรับหนุ่มเจมส์ภูมิภูชิต
ผู้หญิงที่ไม่มีแฟนก็สุดแสนจะลันลา ยามเธอเดินไปเดินมา เหมือนนางฟ้าอิสระเสรี
ล่าสุดได้ชิงลางเล่นละครสั้นในเรื่องกรรมกำหนดตอนน้าหน้าทอง แถมเรื่องนี้ได้ประกบคู่กับน้องน้ำเพชรอดีต Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสี่ หนุ่มเจมส์เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ ผมรับบทเป็นสุชาติ หนุ่มเจ้าชู้ที่พี่น้ำเพชรมาหลงรัก เป็นคู่รักกับพี่น้ำเพชร ซึ่งเป็นบทโตกว่าตัวผมก็ยากพอสมควรครับ แต่ก็ขอขอบคุณพี่น้ำเพชรที่เป็นกันเองช่วยสอน acting ให้ด้วย ทำให้บรรยากาศในการถ่ายทำดูไม่เครียดครับ ฝากติดตามผลงานของผมอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตรงไหนบอกทีจะเอาลันลามาคู่กับเฟลลี่ก็คงเข้าที่เฟลลี่กับลันลา เฟลลี่กับลันลา
พร้อมแล้วชัดๆ ชนกร ลุยถ่าย เอ็ม วี สร้างเป็นมิวสิกซีรีส์ หลังจากปล่อยเพลงมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับชัดๆ ชนกร นักร้องหนุ่มมากความสามารถศิลปินเบอร์แรกของตังก้าเรคคอร์ด ทางค่ายจัดทีมงานรองรับลุยงานเดินสายฝากผลงานทางวิทยุ ทีวี สิ่งพิมพ์ จนเริ่มมีกระแสเป็นที่รู้จักกับเพลง ฮักเจ้าเจ้าบ่ฮัก ดังเร็วสมความตั้งใจไปแล้ว กระแสดีมาดี ทางค่ายก็ไม่รอช้าค่ะ สั่งลุยถ่าย เอ็ม วี ทันที เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับกับการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตของผม เพราะมีหลายท่านถามมามากว่าจะได้ชม เอ็ม วี กันเมื่อไหร่ เราลุยถ่ายไกลถึงจังหวัดมหาสารคามเป็นสัปดาห์เลยครับ และการถ่ายทำ เอ็ม วี ครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดา เพลงแรกจะออกมาเป็นมิวสิกซีรีส์เหมือนดูภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเลย รอให้แฟนๆได้ลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหน เด็ดอย่างไรจะเรียกน้ำตาได้หรือไม่ แต่รับรองว่าประทับใจแน่นอนครับ หลังถ่ายเสร็จคงได้ไปเยี่ยมพี่ๆทางสถานีโทรทัศน์กันต่อไปนะครับ และสามารถติดตามชมได้ที่ YouTube ของ Tangka Record Official ได้อีกด้วย ส่วนภาพเบื้องหลังการถ่ายทำจะเก็บมาฝากครับ ยังไงก็ฝากผลงานของชัดๆด้วยนะครับ ก็ต้องมารอดูผลงานของหนุ่มมากความสามารถอนาคตไกลคนนี้กันต่อไปค่ะ